สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ เขาจะเอาความรักของเขามาผูกมัดคุณ เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร เที่ยวเทศกาล เอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ เที่ยวเทศกาล การท่องเที่ยว เที่ยวเทศกาลไปด้วยกัน ดูเหมือนคุณเคยรู้จักกัน คุณเคยท่องเที่ยวไปด้วยกัน พบกันในการท่องเที่ยว แล้วเขาจะมาหามาพูดมาคุยกับคุณในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในเทศกาล ท่องเที่ยวเทศกาลไปกับคุณ เอาความรักมาผูกมัดคุณ แล้วเขาต้องการท่องเที่ยวไปกับคุณนะ มีคุณอยู่เคียงข้าง อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีความสุข ต้องการท่องเที่ยวไปกับคุณ เดินทางท่องเที่ยว ผู้ควบคุม มาผูกมัดคุณ นิ่งนะ รู้แต่ไม่พูด เอาความรักมาผูกมัดคุณ แต่ดูเหมือน นี่ก็นิ่งๆ ท่องเที่ยวไปกับคุณ แต่นี่ก็อยู่ในผู้ควบคุม มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเขา หรือเขาเป็นคนหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์นะ มีคนมารักมาชอบเขามากมาย พลังงานตัวเขา มีผู้ควบคุมเขา ผูกมัด แต่เขารักคุณ ดูนิ่งๆ เขาส่องมองคุณอยู่นะ โดยที่คุณไม่รู้ เหมือนคุณกับเขาหันหลังให้กัน แต่คุณก็อยู่ในหัวใจเขา ถึงแม้เขาจะมีเรื่องราวมากมาย มีผู้คนมากมายเข้ามาในชีวิตเขา แต่เขาจะยอมคุณ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณน่ะ คนใดคนหนึ่งต้องยอม หรือเขาด้วยเอาความรักมาผูกมัดคุณ เหมือนคุณเอาความรักผูกมัดเขาแล้ว ด้วยความรักความดีของคุณ คุณยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำ เขาเคยท่องเที่ยวไปกับคุณหวังฝันไว้ จะมีคุณเดินทางท่องเที่ยว แต่เขาดูนิ่ง เขารักคุณ ใบนี้ร่วงมาเอง คืนเข้าหอ ต้องการพูดคุยกับคุณนะ เนี่ยปรึกษาวางแผนชีวิต พูดคุยกันในการใช้ชีวิตในการงานการเงินเรื่องความรัก ผูกมัดคุณด้วยความรักความเข้าใจการพูดคุยกัน มีกันในวันที่ลำบาก เขาว่าคุณเป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างเขา แม้ลำบากก็จะไม่ทิ้งกัน มีกันและกันในวันที่ลำบาก เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณ แต่ดูเป็นพลังงานคุณได้ผูกมัดหัวใจเขาไว้แล้ว แล้วเขาตอนนี้เขาจะเอาความรักเขามาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ ด้วยความรักของเขา มอบให้คุณ เขาว่าคุณเป็นคนที่จะพร้อมอยู่เคียงข้างเขาเนี่ย หรือในที่ผ่านมา คุณดีกับเขาห่วงใยเขามีกันและกันเคยลำบากมาด้วยกัน คิดถึง ตอนนี้เขาว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ คิดถึง อยากโทรหา เดินทางมาหา ติดต่อมาหาคุณ อยากพูดอยากคุยกับคุณ เนี่ย ติดต่อ โทรหา หรือเดินทางมาหาคุณ ฝัน คนในฝันรักเหมือนพี่น้อง วาดฝันไว้ใช้ชีวิตกับคุณ เตรียมพร้อมแล้ว วางแผนชีวิตเตรียมพร้อม แต่ดูนิ่งๆ เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณ เมื่อเขาพร้อม ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว เขาจะเอาความรักมาให้คุณ นะ เขาก็ส่องมองคุณ เขาเป็นใครอ่ะ เขาวงกต เริ่มต้นใหม่ เอาความรักมาผูกมัดคุณน่ะ การเริ่มต้นใหม่ จบอุปสรรคปัญหาในอดีตจบไปแล้ว มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ มาผูกมัดคุณ หัวใจคุณน่ะ ผูกมัดทั้งตัวและหัวใจคุณ ด้วยความรักที่เขามีให้คุณ เขาจะเอาความรัก ที่เขามีให้คุณมาผูกมัดคุณ เขาคิดถึงคุณมาก อยากโทรหาติดต่อมาหา แล้วเขาจะโทรหาติดต่อมาหาคุณ คิดถึงต้องการเริ่มต้นใหม่ รักที่มั่นคงมาให้คุณ แต่ดูเป็นพลังงานนิ่งอะ ตอนนี้อยู่ในใจส่องมองคุณอยู่ นี่ก็รัก รักเหมือนไม่รัก หันหลังไม่พูดไม่คุย นิ่ง และเป็นคนที่คุณก็รักเขาอยู่เหมือนกัน เพราะคุณได้ผูกมัดหัวใจเขาไว้แล้ว ด้วยความรักของคุณ แล้วเขาก็จะเอาความรัก เขามาผูกมัดคุณ ใต้สำรับนี่ก็ยับยั้งชั่งใจ นิ่ง ยังไม่พูด รอเวลาที่เหมาะสม จะพูดจะคุยบอกให้คุณรู้ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง หัวใจเขามีคุณ หรือหัวใจคุณก็ยังมีเขาอยู่ ถึงแม้จะไกลจะห่างไปคนละทางมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเขาจบอุปสรรคปัญหาของเขาแล้ว อดีต ที่ผ่านมามาเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณกับเขาจบกันไปแล้ว ต้องมาเริ่มต้นใหม่ แล้วด้วยเขารักคุณ เพราะมีกันในวันที่ลำบาก คุณยังอยู่ในหัวใจเขาเป็นคนที่ใช่ จะอยู่เคียงข้างเขา แล้วเขาก็เตรียมพร้อม แต่ก็ยังอยู่ในเขาวงกต ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อนที่เขาต้องแก้ไข เมื่อเขาออกจากอุปสรรคปัญหาได้ เขาก็จะมอบรักที่ดีให้คุณ เป็นคู่กัน แล้วเขาหวังว่าคุณจะรักเขา แล้วเขาจะออกจากเขาวงกตนี้ได้ ในความคิดเขาตอนนี้เหมือนอยู่ในเขาวงกตน่ะ ว่าจะพูดจะคุยกับคุณอย่างไร ให้รักนี้สมหวังนะ พูดคุยกับคุณ คิดหาวิธีหาทางออก เริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเรามาดูว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจ เหมือนคุณกับเขาเคยรู้จักกันที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ปัจจุบันอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป และอนาคตระหว่างคุณกับเขา งานยุ่ง ล้นมือ คุณทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานนะ ทำงาน การงาน หรือไม่ก็ตัวเขาเอง คนใดคนหนึ่ง นักช็อป ดูหล่อ ดูสวย มีเสน่ห์ แฟนใหม่ เริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ คบกันใหม่ รักใหม่ๆ ที่สดใสสวยงามให้กันและกัน อึดอัด เขารักคุณ แต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้ ดูเขาก็อึดอัด คุณก็อึดอัดนะ มีพลังงานความอึดอัด เหมือนอยู่ในกรงอะ ยังคิดตัดสินใจ ยังหาทางออกไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าจะพูดจะคุยกับคุณอย่างไร อีก 3 ใบ จับต้องไม่ได้ รักเหมือนวิญญาณ วิญญาณน่ะ หนุ่มเจ้าสำราญ บอกความในใจ เขารักคุณ เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจ เขาจะบอกความในใจให้คุณรู้ เขาอยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ด้วยความรักมาให้คุณ บอกให้คุณรู้ เขาจะบอกให้คุณรู้นะ มาเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังมีความอึดอัด ว่าคิดจะพูดจะคุยกับคุณอย่างไร ยังไม่เป็นอิสระ ยังอยู่ในกรงอะ ติด ที่ผ่านมา แต่อนาคตเขาจะบอกรักคุณ เขา เพราะมีการบอกความในใจอะเอาความรักมาผูกมัดคุณด้วยความรักของเขาใต้สำรับแต่งงานคู่ครอง เป็นคู่ครอง เป็นคู่ของคุณ คุณเป็นคู่กัน จะได้อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะโชคดี รักที่ดีมาให้คุณ ใบนี้เก็บออม เมื่อเขาแน่ใจมั่นใจแล้ว ใช้เวลามาก่อนแล้วในรักนี้ แล้วเขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ แต่งงานกับคุณ รักที่ดีมาให้คุณ เพราะเป็นโชคดี เรื่องราวดีๆ ความสุขความสมหวังได้แต่งงานกัน ในที่สุดก็สมหวัง แล้วเรามาดูพลังงานของเขา พลังงานของคุณและเขา3ใบ คุณ3ใบ พลังงานของคุณก่อน พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด การเรียนรู้ พญายมราช การจบ เริ่มต้นใหม่ อยู่ที่คุณนะ จบ เพราะคุณพิพากษา ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจว่าจะ นำพาไปอย่างไร นี่พลังงานของคุณ และพลังงานของเขา พระแม่อุมา ความรักความอบอุ่นมาผูกมัดใจคุณ พระพรหมฤาษี นั่นก็ความเฉลียวฉลาด ความสุขความสำเร็จสมหวัง รักที่มั่นคง รักที่ใช้เหตุผล สมหวัง พูดคุย ความสุข พระนางเบญจกัลยาณี ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก ต้องการสัมผัสทางกายที่อบอุ่น ความอบอุ่นจากคุณ นำความอบอุ่นมาให้คุณ อันนี้ก็เหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก แล้วคุณจบผิดหวังเสียใจ แล้วเริ่มต้นใหม่อยู่ที่คุณ แต่ความรักคุณกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังใช้เวลา หรือบางคนบางท่านคุณมีความสุขอยู่กับความเป็นโสด แล้วถ้ามีความรักต้องดีกว่าเดิม บุกเบิกก้าวไปข้างหน้า มากล้าเหมือนหนุมานอะ กล้าแกร่งเก่ง เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แต่ต้องดีกว่าเดิม เขาจะเอาความรักมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ แม่หมอขยายของคุณ ความสุข พระนางสุพรรณมัจฉา รักที่ดีมาให้คุณดูแลคุณความสุขความอบอุ่น ร่มรื่นร่มเย็นชีวิตที่ดูสงบ ร่มเย็นมีความสุขดูแลคุณ คุณดูแลเขา เอาความรักมาผูกมัดคุณ ทั้งตัวและหัวใจคุณ รักที่ดีมาให้คุณ เพราะคุณได้ผูกมัดหัวใจเขาแล้ว แล้วความสุขเขาเหมือนจะเอาชนะปัญหาสุขสมหวัง แล้วดูพลังงานตัวเขาในตอนนี้ก็มีความอบอุ่น ความจริงใจ ความรักที่ดีมาให้ นี่เขาก็ดูเหมือนเขาประสบผลสำเร็จเลยนะ พระพรหมฤาษีอะ ความสุขความสำเร็จสมหวัง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือให้เขาได้อย่างที่เขาคิดเขาต้องการ เรื่องชีวิต เรื่องความรัก เหมือนเขาแน่ใจมั่นใจ หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ต้องการความรักความอบอุ่น ความเข้าใจ มาผูกมัดคุณมาดูแลคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา หมายเลข 19 หมายเลข 31 หมายเลข 4 หมายเลข 9 หมายเลข 2 หมายเลข 5 หมายเลข 12 หรือไม่ก็เกิดปีกุล หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม เอาความรักเขามาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจคุณ แล้วเรามาดูความรักที่อยู่ในหัวใจเขา ข้อความรักที่เขาไม่ได้สื่อสารที่เขาอยากบอกกับคุณ 5 ใบ เขาบอกว่าเขาพยายามอย่างหนักในการเปิดเผยความรู้สึกและอารมณ์ที่แท้จริงของเขา เขาบอกว่าเขารักคุณมาก มากกว่าที่คุณคิด เอาความรักมาผูกมัดคุณน่ะ เขารักคุณมาก มากกว่าที่คุณคิดไว้อีก แล้วเขาพยายามที่จะเปิดเผยให้คุณรู้นะ บอกให้คุณรู้ ให้รู้ในความรู้สึกอารมณ์ที่เขามีต่อคุณน่ะ รักคุณมากแล้วอย่างไร เขารู้ว่าเขาผิดที่ไม่คุยกับคุณ ตอนนี้เขาจะเปิดคุณน่ะเปิดใจคุยกับเขาไหม เหมือนเขารู้ว่าเขาผิดที่เคยทำกับคุณแล้วแต่ละคนละท่าน ตอนนี้เขาจะเปิดใจคุยกับคุณ คุณสวยมาก คุณหล่อคนสวย ทั้งงาม ทั้งกายและใจอะ ทั้งภายในภายนอก ทั้งจิตใจ เขารักคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียว คุณเป็นคนหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเท่านั้นที่อยู่ในหัวใจเขา คุณคนเดียว หนึ่งเดียว เขาบอกว่าเขายังคงรักคุณ และเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย เขารักคุณ และเขาจะเอาความรักของเขาที่มีต่อคุณมาผูกมัดคุณ ทั้งตัวและหัวใจคุณ